สวัสดีครับ ผมชื่อเสก เป็นนักศึกษาชั้นปีที่2ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ ผมเรียนนิเทศครับ ตั้งใจว่ามาเรียนจบจะมุ่งเป้าเข้าสู่เมืองหลวง เพื่อทำงานเกี่ยวกับภาพยนตร์ตามฝัน ผมเรียนที่นี่มีเพื่อนรุ่นพี่ที่สนิทกันอยู่คนหนึ่ง เขาชื่อว่าแก้วครับ เธอเรียนปี4แล้ว อีกทั้งยังมีอาชีพเสริมเป็นผู้กำกับหนังสั้น เรียกว่ารายได้ พอกินพอใช้พอเที่ยวเลยล่ะครับแม้ชื่อจะดูหวานแหววแต๋วจ๋า แต่บุคลิกที่แท้จริงของเธอนั้นไม่มีเลยซึ่งคำว่าหวาน ถ้าจะเปรียบเป็นกาแฟ ก็ต้องเป็นกาแฟดำน้ำน้อยเพิ่มช็อกละครับ พี่แกเป็นผู้หญิงที่ห้าวมาก ไม่เคยกลัวใครหน้าไหนทั้งนั้น แต่ใช่ว่าเธอจะเกะกะระรานนะครับ คือถ้าใครดีมาก็ดีตอบ ร้ายมานี่ร้ายกลับคูณ10เลยล่ะครับ ฉะนั้นพี่แก้วจึงเป็นที่เกรงอกเกรงใจของคนในคณะ ทั้งรุ่นเดียวกัน และก็รุ่นน้องพอพี่แก้วทราบว่าผมมีใจรักในการทำหนัง อีกทั้งยังมีความสามารถที่โดดเด่นกว่าเพื่อนร่วมรุ่นพอสมควร ผมจึงถูกดึงตัวให้ไปช่วยงานพี่แกหลายครั้ง โดยแต่ละครั้งก็จะได้ค่าตอบแทนตามสัดส่วนของงาน ซึ่งผมถือว่ามันเป็นเรื่องดีครับ พอได้ทั้งประสบการณ์ ความรู้ที่อยู่นอกห้องสี่เหลี่ยม และเงินทุนเพื่อใช้จับจ่ายซื้อของที่ต้องการ เอบัง พี่มีงานใหม่ว่ะ วันนี้ถ้าว่างเอ็งเข้ามาหาพี่หน่อยนะ พี่แก้วโทรมาบอกข้อความสั้นๆ และวางสายไปโดยไม่รอคำตอบ ผมจะถูกเรียกว่าบังครับ ตามถิ่นฐานบ้านเกิดคือจังหวัดพังงา เมื่อผมเคลียร์ธุระของตัวเองเสร็จสิ้น ก็ไปหาพี่แก้ว ซึ่งรออยู่ร้านเหล้าชื่อดังในซอยสันติธรรม มันเป็นร้านประจำของพวกเราครับ เอาไว้ทั้งนัดสังสรรค์และคุยงาน งานครั้งนี้ที่พี่แก้วได้มาเป็นหนังสั้นเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งลี้ลับที่เป็นผีประจำของภาคเหนือ บอกแบบนี้ทุกคนน่าจะพอเดาออกใช่ไหมครับ พี่แก้วได้งานเกี่ยวกับผีกะมาชิ้นหนึ่ง โดยคอนเซปต์ของงานจะตีแผ่เรื่องราวชีวิตของคนที่เป็นผีกะในบางมุมที่สามารถเปิดเผยได้ ด้วยว่าข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้เกี่ยวกับผีกะที่ได้มาจากหลายแห่งเหลือเกิน และแต่ละที่ก็จะต่างกันออกไปนิดหน่อยแต่เมื่อจับจุดสำคัญมาเชื่อมโยงกันได้ กลับกลายเป็นปมขมวดรวมอยู่ที่เดียวกันอย่างน่าทึ่ง ครั้งนี้มึงไปหา location เอาตามนี้เลย ไม่ตรงเป๊ะ แต่ขอให้ใกล้เคียงที่สุดนะเว้ย พี่แก้วยื่นกระดาษ A4 เขียนรายละเอียดเกี่ยวกับ location สำหรับถ่ายทำมาให้ผม จากที่อ่านดูเหมือนจะไม่ยาก เพราะพื้นที่ส่วนใหญ่ของภาคเหนือ ซึ่งเป็นเจ้าของตำนานผีกะนี้ ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับสิ่งที่พี่แก้วต้องการอยู่แล้ว ผมคิดแบบนั้นครับ แต่ความจริงมันไม่ใช่เลย เพราะเมื่อถึงเวลา ผมขับรถวนรอบตัวเมืองเชียงใหม่กว่าครึ่งวัน ดูสถานที่เป็นสิบสิบที่ ก็ไม่ตรงใจเลยสักแห่งเดียว เริ่มล้าและท้อ เพราะที่ผ่านมา การหา location ของผมจะจบงานได้เพียงชั่วเช้าของวัน แต่ครั้งนี้กลับไม่ง่ายอย่างที่คิด ขนาดพี่แก้วเองยังสงสัย เพราะทุกครั้งที่ผมได้รับงาน 2-3 ชั่วโมงผมก็โทรบอกพี่แก้วว่าให้มาดู ผมหาไว้แล้ว ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของผู้กำกับ ในการรอแสงว่ายามเช้ายามบ่ายยามเย็น ตรงตามที่ต้องการไหม เกือบบ่าย 2:30 ผมยังไม่ได้อะไรเลย ตัวเลือกในมือก็ไม่มีสักที่ กำลังนั่งเครียดอยู่นั่นเอง เพื่อนในคณะที่ปกติจะไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ ก็โทรมาหา ถามเกี่ยวกับงานกลุ่มว่าจะเอายังไง เพราะตอนนี้เหลือเพียงผมคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ให้คำตอบ และข้อมูลดิบอะไรเลยสำหรับทำรายงาน นั่นราวกับสวรรค์มาโปรดเลยครับ เพราะผมนึกได้ว่าเพื่อนคนนี้มีบ้านอยู่นอกตัวเมืองเชียงใหม่ บ้านมันอยู่เวียงแฮงครับ อำเภอที่ไม่ได้มีดี แต่ติดกับแม่ฮ่องสอนและพม่า แต่สภาพอากาศที่ต้องเรียกว่าธรรมชาติสุดๆ เพียงแค่เปิดอากูดูก็รู้แล้วว่าที่นี่แหละใช่เลย ผมขอรายละเอียดเพิ่มเติมกับเพื่อนคนนั้นทันที พร้อมทั้งให้มันดูด้วยว่าบ้านหลังไหนหรือสถานที่ใดที่มันรู้จักพอจะใช้ถ่ายทำได้บ้าง หลังจากนั้นก็ขับรถตรงไปยังเวียงแฮง ใช้เวลาเพียง3 ชั่วโมงกว่าๆ ผมก็ไปถึงที่นั่นทันแสงสุดท้ายของวันพอดี จากข้อมูลที่เพื่อนคนนั้นให้มา บรรยากาศโดยรอบ ความเงียบสงบและธรรมชาติของขนบธรรมเนียม ทุกอย่างตรงตามที่พี่แก้วต้องการ เมื่อได้สถานที่แล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการโทรบอกพี่แก้วให้เตรียมตัว พรุ่งนี้จะพาแกมาดูอีกครั้งหนึ่ง มึงอยู่ที่ location แล้วใช่ไหม ไม่ต้องกลับมา เดี๋ยวพวกพี่จะตามไปตอนนี้เลย พี่แก้วตอบกลับสั้นๆตามสไตล์แก ดีว่าวันพรุ่งนี้ผมไม่มีธุระสำคัญอะไรที่ไหน เพราะดูจากการกระทำของพี่แก้วแล้ว คืนนี้แกหมายใจจะนอนค้างที่นี่แน่ๆ ความต้องการคือการจะดูแสงแรก เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจนั่นเอง แกเป็นคนแบบนี้ละครับ เกือบ4 ทุ่ม พี่แก้วขับรถเข้ามาตามแผนที่ที่ผมส่งให้ และเมื่อแกได้เห็นกระท่อมซึ่งตั้งอยู่โดดๆกลางท้องนา ภาพ background ด้านหลัง นอกจากความมืดสนิทดำของยามราตรี ยังมีเงาของภูเขาใหญ่ที่ทะมึนตัดกับขอบฟ้าคลาคล่ำไปด้วยหมู่ดาว เยี่ยม เอาที่นี่แหละ คืนนั้นพวกเรากางเต็นท์นอนกันที่นั่นเลย เรื่องการบุกรุกไม่ต้องห่วง เพราะผมได้โทรติดต่อกับญาติของเพื่อนคนนั้น ซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่ไว้แล้ว เขาไม่ขัดข้องประการใดเลยครับ อีกทั้งยังบอกว่าจะไม่รับเงินค่าเช่าสถานที่อีกด้วย เพียงแต่ขอร้องว่าอย่าทำให้พืชผักและสิ่งของเสียหายเท่านั้น ซึ่งนั่นเป็นจรรยาบรรณของคนทำหนังอยู่แล้ว แต่อีกข้อหนึ่งที่เจ้าของบอกมานี่สิ มันติดอยู่ในใจของผม ชนิดสลัดไม่หลุดและแกะไม่ออกเลย ยังไงก็ระวังตัวด้วยนะที่นั่นมันอันตรายอยู่ ผมไม่เข้าใจถึงคำว่าอันตรายที่เจ้าของสื่อมาแต่ก็ตีความเอาว่าน่าจะเป็นพวกสัตว์ร้ายหรือเปล่าเพราะที่นั่นอยู่ติดกับเขาแถมยังมีผลไม้หลายชนิดอาจเป็นไปได้ว่าสัตว์ป่ากินพืชจะลงมาเพื่อขบกินผลผลิตของชาวบ้านแล้วเมื่อพบพวกเราความตื่นกลัวอาจทำให้มันพุ่งเข้าทำร้ายได้ซึ่งเรื่องนี้ผมบอกกับพี่แก้วเช่นกันแต่แกว่าไม่ต้องเป็นห่วงไม่น่าจะมีอะไรหลังจากจัดการกับข้าวเย็นที่พี่แก้วซื้อมาเลี้ยงแล้วเรานั่งสังสรรค์กินบรรยากาศกันนิดหน่อยก็แยกย้ายเข้านอนโดยคืนนี้มีผู้ร่วมอุดมการณ์กับพี่แก้วซึ่งความจริงแล้วถูกบังคับมารวมผมด้วยก็เป็น4คนเต็นท์สี่หลังถูกกางหันหน้าเข้าหากันเป็นครึ่งวงกลมล้อมกองไฟด้วยว่าพี่แก้วกว่าจะมาถึงที่นี่ก็ปาไปเกือบครึ่งคืนแล้วและกว่าจะกินจะคุยกันอีกการพักผ่อนหลับนอนของเราจึงเริ่มต้นเอาตอน 2:00 พอดิบพอดีไม่ขาดไม่เกินผมหลับไปเพราะเพลียจากการขับรถมาทั้งวันแต่จู่ๆก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะรู้สึกว่าเต็นท์ของตัวเองถูกเขย่าอีกทั้งยังมีเสียงเดินสากๆจากด้านนอกแรกทีเดียวผมคิดว่าจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งลุกออกไปทำธุระส่วนตัวแล้วขากลับเกิดสะดุดสมอบกที่ปักยึดเต็นท์เอาไว้จะหมดความสนใจอยู่แล้วถ้าไม่ใช่ว่าผมเหลือบไปเห็นเงาเงาหนึ่งทาบทับอยู่ตรงกลางหน้าเต็นท์แสงจากตะเกียงเจ้าพายุแบบชาร์จไฟซึ่งหาซื้อได้ในเว็บขายของทั่วไปที่แขวนไว้หน้าเต็นท์ขับให้เห็นเงาร่างของผู้หญิงผมยาวที่เดินด้วยท่าทางแปลกๆอยู่ด้านนอกผมมั่นใจครับว่ามันไม่ใช่คนในกลุ่มของพวกเราแน่ๆเพราะผู้หญิงในหมู่ของเรามีเพียงพี่แก้วคนเดียวที่สำคัญเธอตัดบ๊อบเทครับคนที่ผมเห็นนั้นผมยาวมากเดินหลังค่อมๆเหมือนคนแก่แต่ดูทะมัดทะแมงทุกครั้งที่เธอหันควับไปมาเส้นผมจะสะบัดพลิ้วสยายให้เห็นเป็นแพรเท่านั้นผมก็แปลกใจพอสมควรแล้วแต่เสียงที่เธอเปล่งออกมานี่สิแปลกคูณแปลกเข้าไปอีกครับเวลาเธอสะบัดหน้าไปทางนั้นทางนี้จะมีเสียงคลอกเหมือนหมูแล้วก็ตามด้วยเสียงจับๆเหมือนเวลาเราแจ๊ะปากทีๆแถมท่าทางที่ดูเหมือนหุ่นยนต์สมศรีเมื่อเวลาหันไปมาจะดูแข็งๆทื่อๆมันทั้งน่ากลัวทั้งชวนสับสนเลยล่ะครับนาทีนั้นครู่เดียวเงานั้นก็เดินไปทางเต็นท์ข้างๆซึ่งก็คือเต็นท์ของพี่แก้วเงามันหายไปจากระยะมองเห็นแล้วครับแต่ผมได้ยินเสียงรูดซิปช้าๆแต่เพียงเดี๋ยวเดียวเท่านั้นพี่แก้วก็ร้องเอะอะโวยวายขึ้นเฮ้ยมึงจะทำอะไรกูใคร เสียงร้องดิ้นขลุกขลักของพี่แก้วทำให้ทั้งผมและรุ่นพี่คนอื่นๆสะดุ้งสะเทือนต่างคนต่างโผล่พรวดออกมาด้านนอกไต่ถามกันจ้าละหวั่น ใครไม่รู้เข้ามาในเต็นท์กูแถมยังค่อมและเลียหน้ากูอีก พี่แก้วบอกเสียงตื่นหน้าตาซีดเซียวพี่แก้วเล่าว่าแกกำลังเคลิ้มเคลิ้มแต่ยังไม่ทันได้หลับดีจู่ๆรู้สึกว่ามีใครเปิดเต็นท์เข้ามาทีแรกก็นึกว่าเป็นพี่ปอนสาวสองหนึ่งในทีมงานที่นอนอยู่เต็นท์ข้างๆเพราะพี่คนนี้เป็นคนขี้กลัวถ้าได้ไปถ่ายทำที่ไหนนอนคนเดียวได้ไม่เกิน2 ชั่วโมงเป็นต้องแผ่นไปนอนกับคนอื่นและพี่แก้วก็เป็นเป้าหมายที่พี่ปอนมานอนด้วยบ่อยที่สุดแต่ความผิดปกติที่โชยเข้ามาปะทะจมูกมันใช่กลิ่นครีมทาผิวหรือกลิ่นน้ำหอมยี่ห้อดังที่พี่ปอนใช้มันเหม็นคาวเหมือนคาวปลาคาวกบกลิ่นมันเน่าสาบๆมันเหม็นมากจนพี่แก้วทนไม่ไหวต้องลืมตาขึ้นและภาพที่เห็นลางๆในความสลัวทำให้สะดุ้งตัวชานั่นไม่ใช่พี่ปอนจริงๆเพียงแต่รายละเอียดเด่นชัดนั้นยากจะตีความพี่แก้วเห็นเป็นเพียงเงาร่างที่กระโดดถาโถมเข้าใส่พร้อมกับกลิ่นเน่าที่รุนแรงร้ายกาจเท่านั้นยังไม่พอร่างที่ขึ้นค่อมทาบทับอยู่ยังส่งเสียงครางเหมือนสัตว์ประหลาดพร้อมทั้งสัมผัสเย็นๆลื่นๆบริเวณใบหน้าแสดงว่ากำลังถูกเลียอยู่พี่แก้วรวบรวมกำลังทั้งหมดขัดขืนและผลักร่างนั้นออกไปเต็มแรงพร้อมทั้งตะโกนลั่นจากนั้นก็ได้แต่นั่งปิดตาร้องไห้โฮจนกระทั่งพวกเราเข้าไปหานี่เป็นครั้งแรกตั้งแต่รู้จักกันมาที่ผมรู้สึกว่าพี่แก้วเป็นผู้หญิงอาการร้องไห้ฟูมฟายขวัญเสียที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนั่นเป็นภาพประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้พี่หนุ่มหนึ่งในทีมงานเมื่อฟังเรื่องราวที่พี่แก้วบอกจบก็พุ่งพรวดไปหยิบกล้องโกโปร2ตัวที่ตั้งมุมเต็นท์ของแกซึ่งกางอยู่ริมสุดขวาถัดจากเต็นท์ของพี่ปอนตั้งกล้องถ่ายไว้เพื่อได้ใช้ในหนังสั้นตัวหนึ่งถ่ายแบบไทแลปเก็บภาพดวงดาวและท้องฟ้ายามราตรีอีกตัวถ่ายแบบปกติบันทึกความเคลื่อนไหวธรรมดาเมื่อพวกเรานั่งดูวิดีโอ footage จากกล้องของพี่หนุ่มก็ต้องพากันตกตะลึงขนลุกวาบที่พักซึ่งทุกคนแยกย้ายกันเข้านอนแล้วจู่ๆมีภาพของผู้หญิงคนหนึ่งในชุดผ้าไทยของชาวล้านนาแต่ชุดที่ใส่นั้นดำทั้งผ้าซิ่นและเสื้อแขนกระบอกรูปร่างและเส้นผมที่ยาวสลวยขับดำบ่งบอกว่าเป็นสาวน้อยอรชรอ่อนแอนยกเว้นก็เพียงใบหน้าที่เป็นหญิงชราหนังเหี่ยวเหมือนคนอายุเป็นร้อยปี ร่างนั้นปีนลงมาจากหลังคากระท่อมซึ่งตั้งถัดออกไปจากเต็นท์ของผมด้วยว่าคุณภาพของกล้องทำให้เราสามารถเห็นรายละเอียดพอสมควรแม้จะเป็นยามวิกาลท่าทางของการปีนป่ายราวกับสัตว์ไม่ใช่มนุษย์ เธอคนนั้นเคลื่อนที่ด้วยอาการคลานสี่ขาไปมาวนเวียนอยู่รอบที่พักครู่ใหญ่จนหายไปจากมุมกล้องครู่เดียวก็โผล่มาจากข้างเต็นท์ผมในลักษณะเดินสองขาทั่วไปแต่มือทั้งสองข้างกางออกขยับนิ้วที่มีเล็บแหลมไปมาบางครั้งก็หันควับรวดเร็วและเอียงคอมองดูตามเต็นท์ต่างๆเธอคนนั้นเดินใกล้เข้ามาหากล้องเรื่อยๆโดยไม่มีท่าทีระแคะระคายว่าถูกบันทึกภาพอยู่และรายละเอียดของใบหน้าที่กล้องจับไว้นั้นยิ่งทำให้พวกเราผวาเข้าไปใหญ่เมื่อริมฝีปากที่ฉีกกว้างจนถึงติ่งหู มีลิ้นสีม่วงเข้ม แลบเลียออกมาแผลบๆปลายลิ้นตวัดไปมาราวกับงูหรือจิ้งเหลนที่ใช้ลิ้นในการตรวจสอบหาเหยื่อและทิศทางดวงตาสีดำสนิทไร้แววในเบ้าตาที่ลึกโบนั้นก็ด้วยดูก็รู้แล้วว่าเจ้าหล่อนไม่ใช่คนธรรมดาอย่างเราๆแน่กำลังยืนตะลึงกับภาพที่เห็นอยู่นั้น จู่ๆหมาที่ไม่รู้มาจากไหนเพราะที่นั่นห่างไกลจากบ้านคนเกือบกิโลพากันส่งเสียงเห่าหอนเย็นเยียบ ไม่ต้องคิดอะไรมากละครับนาทีนั้นพวกเราพากันกระโดดขึ้นรถทันทีข้าวของเครื่องใช้ทิ้งไว้ที่นั่นรุ่งเช้าค่อยกลับมาเอาตอนแรกเมื่อมาที่นี่ผมขับรถส่วนตัวมาแต่ขากลับออกไปผมทิ้งรถไว้เลยครับโดดเข้าไปนั่งอัดในรถเก๋งคันเล็กของพี่แก้วซึ่งบัดนี้ยังนั่งตัวสั่นร้องไห้เพราะขวัญเสียเราขับรถออกมาตามถนนดินแดงที่มืดมิดได้เพียง10 นาทีพี่ปอนซึ่งรับหน้าที่พลขับอยู่ๆก็กรีดร้องรั่น กระทืบคันเร่งจนจมเท้าพารถพุ่งไปข้างหน้าอย่างแรงแกร้องลั่นพร้อมตะโกนว่าผีสาวหน้าแก่ในกล้องกำลังวิ่งตามรถอยู่ ผมและพี่หนุ่มหันกลับไปมองทันทีและก็เห็นเป็นเช่นนั้นจริงๆร่างในชุดไทยชาวเหนือควบตามรถเก๋งที่วิ่งด้วยความเร็วไม่ต่ำกว่า60ได้ชนิดเอื้อมมือมาแทบจะจับฝากระโปรงรถได้อยู่เลย พี่ปอนเร็วๆหน่อยมันจะถึงรถแล้วเร็ว ผมตะโกนลั่นหวาดกลัวสุดขีดพี่ปอนก็ยุขึ้นเสียด้วย สองสาวตีนผีคนนี้ทดเกียร์ต่ำแล้วเหยียบคันเร่งอีกครั้งคราวนี้รถพุ่งแรงกว่าเดิมทะยานไปข้างหน้าฝุ่นตลบพาเราหนีพ้นจนได้ขับมาได้สักพักรถก็มาดับกลางถนนใหญ่ที่ไฟสว่างและรถพลุกพล่านพวกเรานั่งตัวสั่น อัดกันอยู่ในรถจนกระทั่งแสงตะวันโผล่ให้เห็นเมื่อได้รับความอบอุ่น และสว่างไสวจากดวงอาทิตย์ยามเช้าความกลัวที่มีจึงลดลงได้บ้างผมโทรหาเพื่อนที่เป็นญาติกับเจ้าของกระท่อมทันทีและเล่าทุกอย่างให้มันฟัง แล้วสิ่งที่มันบอกผมกลับมา ทำให้ลมแทบจับเลยล่ะครับ ที่นั่นเป็นกระท่อม ซึ่งเมื่อก่อนญาติผู้ใหญ่ของมันเป็นเจ้าของ คุณยายคนนั้นรับหน้าที่เป็นม้าทรงเจ้า แกเลี้ยงผีด้วยครับ ทั้งผีกระ ผีพาย สารพัดเท่าที่จะเลี้ยงได้ จุดประสงค์ก็เพื่อเอาไว้ป้องกันตัวเอง จากอำนาจมืดที่ไม่ใช่ของตน แต่แล้ววันหนึ่งทุกคนก็พบว่าคุณยายแกนอนตายอยู่ในบ้านสภาพตาเหลือก เลือดสีดำข้นคลักไหลออกจากทางทุกรูทวาร และจากนั้นใครที่บังเอิญผ่านไปมา ก็จะต้องพบเจอกับผีที่แกเลี้ยงไว้ ออกมาหลอกมาหลอนไล่กวด จนจับไข้ได้ป่วย ต้องเอาไก่ตัวเหล้าขวด ไปเซ่นอาการป่วยถึงจะทุเลาและหายเองในเวลาต่อมา สรุปสิ่งที่เจ้าของคนปัจจุบันเตือนให้ระวัง ไม่ใช่สัตว์ป่าอย่างที่พวกผมเข้าใจ แต่มันคือสิ่งที่น่ากลัวที่เรียกว่าผีนั่นเอง และทีมงานของเราที่ตั้งใจจะทำหนังเรื่องเกี่ยวกับผีกะ ก็ได้พบกับเจ้าตัวเข้าให้ เรียกว่าข้อมูลแน่น ไม่ต้องไปสืบคนที่ไหนให้เสียเวลาเลยล่ะครับ